อ่านแบบมาตราตัวสะกด ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยๆค่ะ วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆนะคะ จะพาทุกๆคนมารู้จักกับหนังสือเรียนประถมแม่กอกาค่ะ ซึ่งเป็นแบบเรียนนะคะในสมัยก่อนค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำคำนี้กันมาแล้วใช่ไหมคะ ในหนังสือเรียนประถมกอกาค่ะ ที่เป็นแบบเรียนในสมัยก่อนค่ะ มีการสอนแจกคำนะคะ โดยวิธีการนำพยัญชนะ ผสมกับสระ จนครบทั้ง 44 ตัวค่ะ เพื่อนะคะ ใช้เป็นแบบฝึกอ่านสลับกับกาพย์ยานี 11 นั่นเองค่ะ สุรางคนางค์ 28 และกาพย์ฉบัง 16 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในแบบเรียนเก่าค่ะ จึงจะมีการรวมแม่เกย แม่เกิล อยู่ในมาตราเดียวกันค่ะ จึงมีการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้กับยุคสมัยในปัจจุบันค่ะ ที่ยังเป็นแบบฝึกอ่านแบบท่องจำกันจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ เริ่มแรกนะคะด้วยแบบฝึกอ่านประถมกอกา แม่กอกา มีคำว่า แม่ไก่ ตะกร้า แม่กา หมา เห่า หมู ล้าว ปูแสม ปูนา ปูม้า ทะเล เต่า จระเข้ และคำว่าปลาทูค่ะ กาพย์ยานี 11 ของแม่กอกาดังต่อไปนี้ค่ะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี ต่อกันนะคะด้วยแบบฝึกอ่านประถมกอกา แม่กกค่ะ มีคำว่า นกแสก แกรกแกรก น้ำลึก น้ำหมึก น้ำหมาก ปลาดุก ปักหลัก ครกสาก เชือก จักตอก ทอหูก กระบอก ดอกบุก กาพย์ยานี 11 ค่ะ แม่กก มีดังต่อไปนี้ค่ะ นกแสก นกกระสา แกรกแกรกมาเวลาดึก น้ำมาก แลน้ำลึก แลน้ำหมึก แลน้ำหมาก ปลาอุก ปลาดุกดัก แลปักหลัก แลครกสาก ชักเสาเอาเชือกลาก จะผูกจากให้จักตอก ปลูกกี่ไว้ทอหูก ลูกมะดูก ลูกมะกอก ไม้แตกให้ใส่ปลอก ไม้กระบอก แลดอกบุก แบบฝึกอ่านประถมแม่กอกา แม่ต่อมาค่ะ เป็นแม่กดค่ะ ปลาสลิด สลาด ปลากด ปลากัด เม็ดผด พัด สัตว์ มนุษย์ เป็ด บุตร ลางสาด พุทรา สลัด และคำว่าสลอดค่ะ กับยานี 11 มีดังต่อไปนี้ค่ะ ปลาสลิด สลาดสด ทั้งปลากดและปลากัด เม็ดผด ไม้กงพัด แลพวกสัตว์ พวกมนุษย์ ไข่เป็ด 7-8 ใบ จัดแจงไว้จะให้บุตร ลูกลางสาดแลมังคุด เม็ดละมุดและพุทรา สลัดใดไม้สลอด แลผักปอด ผักเป็ดป่า หมอนวดถือขวดยา เป็นหวัดกล้านัดยานัด มาต่อด้วยแบบฝึกหัดประถมแม่กอกาในแม่กลนะคะ มีคำในแม่กลดังต่อไปนี้ค่ะ งาน สะพาน กระดาน เปื้อน โคลน โขน แม้น เขมร โจงกระเบน เกณฑ์ การงาน คูณ หาร และคำว่าคนพาลค่ะ วันนี้เขามีงาน ไต่สะพานไปดูโขน กระดานหก ตกเปื้อนโคลน กระโดนโจรลงในเลน ถ้าแม้นทำการนา ให้นุ่งผ้าถกเขมร ไปในวังโจงกระเบน เขากะเกณฑ์ทำการงาน ถ้าแม้นจะเรียนเลข อย่าโยกเยกหมั่นคูณหาร อย่าเล่นเป็นคนพาล จะยากนาน ตีนติดตรวน มาต่อกันด้วยแม่กบนะคะ ในแบบฝึกประถมแม่กอกาค่ะ ประกอบด้วยคำดังต่อไปนี้ค่ะ นกกระจาบ อาบ แกลบ แฉลบ บวบ สวบ กบ ตะขาบ ปราบ ตะขบ ตะเข็บ กลีบ เรียบ ในกรณีคะจะเป็นกาบฉบัง 16 ค่ะ ในของแม่กบนะคะ นกกระจาบอาบเค้าเกสร คาบแกลบแฉลบจร ไปจับต้นบวบสวบสาบ เอาลอบดักกบพบตะขาบ กัดปวดปราบปราบ เลือดอาบแสนเจ็บเหน็บชา ผักปราบผักตบตะขบป่า หัดเย็บตะเข็บผ้า หัดจีบให้กลีบเรียบไว้ แม่กมค่ะ แบบฝึกอ่านประถมแม่กอกาในแม่กม มีคำประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ ผ้าอ้อม นุ่มนิ่ม ขนม ปลากริม หลุม ลุ่ม น้ำท่วม เปี่ยม ทับทิม น้ำเค็ม ต้นขะแม มะตูม งอม งาม ในนี้นะคะจะเป็นกาบฉบัง 16 เช่นกันค่ะ เด็กนอนผ้าอ้อมอุ้มนุ่มนิ่ม กินขนมปลากิม ครั้นอิ่มแล้วดื่มน้ำนม ที่หลุมที่ลุ่มเอาดินถม น้ำท่วมเลนตม ตักน้ำใส่ตุ่มเปี่ยมเต็ม ทับทิมเกิดริมน้ำเค็ม ต้นขะแมต้นเขม มะตูมสุกหอมงอมงาม แม่เกย ฝึกอ่านประถมแม่กอกา มีคำดังต่อไปนี้นะคะ ในแม่เกย คนป่วย ช่วย ตายาย บ่าย ค้าขาย ทวาย ผมมวย คนสวย และคำว่าหวยค่ะ ในที่นี้นะคะจะเป็นกาบสุรางคนาง 28 ค่ะ คนไข้คนป่วย หาหมอมาช่วย รักษาให้หาย คนแก่คนชรา เรียกว่าตายาย ตะวันบ่ายสาย ค้าขายเรือรวย ทวายมอญลาว ไว้ผมยาวๆ ต้องเกล้าผมมวย ลมว่าวหนาวกร้าว ต้องห่มผ้าผวย คนหนุ่มคนสวย เล่นหวยไม่ดี และมาต่อกันที่แม่เกิลนะคะ เป็นแบบฝึกอ่านประถมแม่กอกา ซึ่งประกอบด้วยคำในต่อไปนี้ค่ะ ปลาขาว สีเขียว มะพร้าว ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า เกี่ยว น้าว มะนาว เปรี้ยว เหี่ยว และคำว่าเปลี่ยวค่ะ เป็นกลอนสีนะคะ ในแม่เกิลค่ะ ปลาซิว ปลาขาว ปลาดาวสีเขียว มะพร้าว ลูกเรียว มือเกี่ยวคว้าเอา ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า เคียวสาว น้าวเข้า เร่งรัดคัดเอา พวกเราร่วมกัน มะนาวแสนเปรี้ยว ลูกเหี่ยวเปลี่ยวผัน หาวนอนต้องลองพลัน ชื่นชีวันทันใด และสุดท้ายค่ะ แบบฝึกอ่านประถมแม่กอกา ในแม่กงค่ะ ประกอบไปด้วยคำว่า แมงป่อง ผึ้ง นึ่ง กั้ง อึ่งอ่าง คางคก แง่งขิง นกยาง ข้าง ระฆัง ค้อง กว้าง กลอง กระดึง โดยในแม่กงนะคะ จะเป็นกาพย์ยานี 11 ค่ะ แมงป่อง แมลงผึ้ง ปลาทูนึ่ง ปลากระสง กุ้งกั้งทุกังกง ปลากะพงซื้อแพงจริง อึ่งอ่างแลคางคก ทั้งจิ้งจกแลแง่งขิง นกยางย่องจิกปลิง ฝูงค่างลิงวิ่งร้องอึง ระฆังดังหง่างง่าง ฆ้องใหญ่กว้างคางหึ่งหึ่ง กลองหนังดังตึงตึง ตีกระดึงดังกริ่งกริ่ง ยังไงกันบ้างคะ ในแบบฝึกของบทเรียนประถมแม่กอกานะคะ หวังว่าจะมีหลายๆ บทกลอนเลยค่ะ ที่ทุกคนนะคะ น่าจะคุ้นหูคุ้นตา แล้วก็ได้ท่องกันอยู่เรื่อยๆ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเกิดความรู้ แล้วก็ได้ทบทวนความจำกันมากขึ้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆ ค่ะ นำความรู้ดีๆ แบบนี้มาแบ่งปันทุกๆ คนอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆ คนค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังช่องคำไทยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ